ส่วนโควิดวันนี้ครับ
โควิดวันนี้วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จำนวนที่หายป่วยวันนี้ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ หายป่วยสะสม สองล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปด ราย ผู้ป่วยใหม่วันนี้ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด นะคะ ป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองล้านสองแสนห้าหมื่นสี่ร้อยสามสิบสอง รายค่ะ กำลังรักษาตัว สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบหก ผู้ป่วยปอดอักเสบรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เจ็ดร้อยแปด ราย เสียชีวิตเพิ่ม ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
อืม
อืม เอ ที เค เอ ที เค วันนี้อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ รายนะคะ
ครับก็มีผู้ติดเชื้อใหม่ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด บวกกับ เอ ที เค ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ก็ เจ็ดพัน กว่ารายวันนี้นะ ประมาณ แปดพัน เนาะ
ประมาณ แปดพันค่ะแปดพัน
แปดพัน
ต้นๆ
อันนี้ก็ตัวเลขก็ปรับขึ้นมาสูงนิดหนึ่งเนาะ นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในวันที่มันน้อยๆเนี่ยมันต่ำกว่า ห้าพัน ละ
อืม
นะครับ ตอนนี้ก็ ปรับอยู่ ทีนี้ก็คงต้องไปดูไส้ในนะ กระทรวงสาธารณสุขนะครับหน่วยงานในพื้นที่ต้องไปดูไส้ในว่าไอ้ที่ตัวเลขขึ้นมา
ค่ะ
เจ็ดแปดพัน เนี่ย มันไปเพิ่มตรงไหน
ค่ะ
มันไปเพิ่มจุดที่เราเปิดประตูเราผ่อนคลายหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เราเปิดผับเปิดบาร์หรือเปล่าใช่ไหม
อ๋อ เพราะว่าผับบาร์ดีเดย์ไปเมื่อต้นเดือนถูกไหมคะพี่ถนอม
อืม ใช่ อันนี้ต้องไปดู
อืม
นะครับดูข้อมูลต่อเนื่องนะครับ ไปภาพถัดไปเนี่ยเพื่อจะให้ภาพเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยตัวเลขของเมื่อวานเนี่ยมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบ ราย แล้วก็รักษาอยู่ในสถานที่ทั้งหลายทั้งหมดทั้งโรงพยาบาลที่บ้านอะไรเงี้ยนะ สองหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ราย นะครับที่รักษาอยู่อาการหนัก เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ ห้าร้อย เอ่อ สามร้อยห้าสิบเก้า นะครับคลองเตียงอยู่แค่เพียง สิบจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็ถือว่าคลองเตียงอยู่น้อยผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้
ค่ะ
ยี่สิบ รายเนี่ยเป็นชาย เก้า หญิง สิบเอ็ด เป็นคนไทยทั้งหมดนะครับอายุเฉลี่ย แปดสิบห้า ปีน้อยสุด สี่สิบสอง มากสุดคุณทวด หนึ่งร้อยสามปี
โอ้โห
เสียชีวิต หลังการรักษาเร็วสุดก็ เก้า วันนะนานสุด ยี่สิบเอ็ด พบเสียชีวิตวันติดเชื้อไม่มีนะครับแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่เสียชีวิตก็คือ หกสิบ ปีขึ้นไป สิบเจ็ด ราย
ค่ะ น้อยกว่า
แล้วก็
หกสิบปี
อายุน้อยกว่า หกสิบ แต่ว่ามีโรคประจำตัว
ค่ะ
นะครับก็รวมกันแล้วเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
โรคเรื้อรัง
นะครับ
ใช่ค่ะปัจจัยเสี่ยงยังคงเป็น
อืม
โรคไตนะคะ เก้า ราย โรคอ้วน หก เอ่อ สอง หัวใจ ห้า ติดเตียง สอง หลอดเลือดสมอง หนึ่ง มะเร็ง หนึ่ง รายค่ะ
ครับ